สามารถอ่านก่อนใครได้ที่เพจ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ข้างล่างใต้คลิปนะ เกิดอะไรขึ้น พลังวิญญาณทรงพลังมาก เจ้าคือใครกัน ทำไมถึงปกป้องไอ้หมอนั่น มันซับซ้อนเกินไปที่ข้าจะบอกเจ้า แม้ว่าข้าจะบอกเจ้า เจ้าก็คงไม่เข้าใจหรอก เอาเป็นว่าเธอฟังแค่คำสั่งของข้าก็พอ ข้าอัญเชิญเธอมาจากสมบัติโดยกำเนิด เธอแตกต่างจากเจ้าพวกนี้มาก เธอดูแข็งแกร่งที่สุด อย่างน้อยพลังของเธอน่าจะจัดอยู่ในระดับสูง ดูเหมือนว่าข้าต้องกำจัดเจ้าของสินะ สิ่งที่เจ้าใช้มันคือเทคนิคต้องห้ามการควบคุมวิญญาณ ข้าคิดว่าใช้แค่มอนสเตอร์ระดับต่ำ ฮะ แต่ข้าไม่เคยคิดเลยว่าเจ้าจะกล้าทำแบบนี้กับนาง ทำไมเจ้าพูดแบบนี้วะ วันนี้ข้าจะฆ่าเจ้าทิ้งเพื่อมนุษยชาติ สีหน้าของเธอไม่มีอารมณ์ออกมาเลย วิญญาณของเธอคงจะถูกทำลายทิ้งเหลือเพียงแค่ร่างกายเท่านั้นสินะ เพลงลาปัดฝุ่น มีช่องว่าง เมื่อกี้มันคืออะไร ดูเหมือนว่าเธอจะเตรียมการเอาไว้เพื่อปกป้องข้า เมื่อกี้ข้ากลัวแทบแย่เลยนะ
ยังหลบได้อีกแฮะ
ฉันคิดว่าพี่หยุนเฟิงคงทุ่มสุดกำลังใส่พี่สาวคนนั้นแน่ๆ เขาเป็นผู้เข้าแข่งขันที่แข็งแกร่งที่สุดในงานเทศกาลซิงหลานครั้งล่าสุดอัจฉริยะรุ่นเยาว์ผู้ไร้เทียมทาน พี่น้องของข้า คำสั่งของข้าสร้างรูปแบบลาบสังหารปีศาจเริ่มสร้างลาบสังหารปีศาจเรียกพวกมารุมแบบนี้เอาเปรียบกันเห็นสถานการณ์แบบนี้ไม่ค่อยดีนะ เธอสามารถป้องกันการโจมตีของเขาได้ไหม
แกนทำลายล้างชาร์จเต็มแล้ว โปรดอนุมัติเปลี่ยนโหมดสงครามชั่วคราว
เธอพูดภาษาจีนได้ไหม แต่ถ้าฉันเข้าใจไม่ผิด ขอเดิมพันกับด้วยประสบการณ์ที่การเล่นเกมมือถือมาหลายปี ต้องกดปุ่มนี้สินะ ได้รับการอนุญาตแล้วปี๊บเพลงดาบรูปแบบที่สองลาบนับหมื่นร่วงหล่นจากนภาย่าปรับเปลี่ยนรูปร่างกำลังโดส เริ่มการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง
คลื่นพลังงานที่ถูกยิงออกมาจะรุนแรงมาก อย่าปล่อยมือเด็ดขาด
แปลกมาก ฉากแบบนี้มันรู้สึกคุ้นเคยจังแฮะ ครั้งสุดท้ายดูเหมือนว่าก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ